Elle a plus de dents.
อืม Pauvre ไม่มี
Elle est très vieille.
Oui, très vieux, très vieux. Il n'y a pas le dent.
Elle a plus de dents, c'est
อืม ช้างตัวนี้มันไม่มีฟัน ช้างแก่แล้วล่ะช้างชรามาเตรียมอาหารช้าง ที่มันแบบ กินง่ายๆอ่ะ อันนี้อาหารเม็ดใช่ไหม อาหารเม็ดผสมกับคั้นกับกล้วยเอาให้ช้างเชือกนี้กินโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็จะมีหลักๆก็จะเป็นช้างคุณยายแตงโมกับ
มี
ก็ช้างแบบร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ หากินเองไม่ได้ต้องอาหารเสริมด้วยเนี่ยนะอาหารเม็ดสำหรับช้างโอ้ดูดิ อืมแต่กล้วยมันก็กินง่ายอยู่แล้วไม่ต้องเคี้ยวเนาะแต่กินหญ้าเขากินหญ้าได้ไหม
กินได้ครับ
กินได้นิดหน่อย
กินได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินพวก แล้วก็กล้วยสุกแล้วก็
อือฮะ
ใบกล้วยอะไรเงี้ยใบตอง
อ๋อ อันนี้ก็เตรียมนึ่งข้าวเหนียวให้ช้าง เขาจะมาผสมกับกล้วยเหรอ อ๋อผสมกับผักกับ อาหารให้ช้าง อาหารแม่เนาะเออ ดูอีกรอบสิว่าช้างตัวนี้เขาอายุโหดูอายุเยอะอายุเยอะอายุเยอะมาก เหลือเชื่ออยู่หรอกว่าไม่มีฟันนะ
แตงโมครับผม
ช้างเนี่ยแตงโมเหรอชื่อเขาชื่อแตงโม แม่แตงโมอายุ 80คุณย่าสวัสดีครับ คุณย่าคุณยาย <laughs> คุณย่า 80แล้วเด้อคุณย่าเนี่ย กำลังป้อนอาหารช้างให้คุณย่าละคุณย่าละคุณย่าคุณยาย
They don't have no more teeth. Also the elephant, they are allergic for meat.
นี่อาหารช้างปั้นแล้วปั้นแล้วไปป้อน ปั้นแล้วไปป้อน bye bye นะคุณย่าคุณยายเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม
80.